สวัสดีครับ เราจะมาพูดถึงเรื่องของบทนำ เพื่อเข้าสู่วิชาเภสัชวิทยากันนะครับ ก็ในบทนี้จะมาพูดถึงเรื่องของความรู้เบื้องต้นเกี่ยวกับเภสัชวิทยานะครับ สำหรับเภสัชวิทยานะครับ ก็จะมาจาก คำภาษาอังกฤษว่า pharmacology นะครับ ซึ่งเป็นการผสมกันระหว่างสองคำก็คือคำว่า pharmaco นะครับ บวกกับคำว่า logos ซึ่งแปลว่าศาสตร์นั่นเองนะครับงั้นพอพูดถึง pharmacology นะครับ ในวิชานี้เราจะพูดถึงเรื่องของ ยานะครับ ศาสตร์ที่ว่าด้วยเรื่องของยา แล้วก็ศึกษาปฏิกิริยาระหว่าง ยาหรือสารเคมีต่อสิ่งมีชีวิตนะครับ หรือต่อเซลล์ของเรานั่นเองนะครับ ส่วนถ้าไปเจอคำว่า pharmacy นะครับ pharmacy จริงๆแล้ว ก็เป็นอีกศัพท์หนึ่งแต่ว่าจะไปหมายถึงในเรื่องของ ศาสตร์และก็ศิลปะเกี่ยวกับการปรุงยาหรือการผลิตยาขึ้นมานะครับ หรือการเตรียมยาในรูปแบบต่างๆนะครับ ส่วนคำว่าเภสัชกรเราจะใช้คำว่า pharmacist ยาคืออะไร ยาจะหมายถึงสารที่ใช้เพื่อป้องกันบำบัดรักษาหรือตรวจวินิจฉัยโรค ซึ่งอาจจะได้มาจากการสังเคราะห์หรือว่าได้มาจากแหล่งธรรมชาติก็ได้นะครับ ส่วนโรคนั้นก็จะหมายถึงเรื่องของความเจ็บป่วยของร่างกายหรือจิตใจ ซึ่งอาจจะเกิดจากความผิดปกติของระบบต่างๆในร่างกายมนุษย์เอง หรือว่าเกิดจากการลุกรานจากภายนอก อย่างเช่นพวกเชื้อโรคเข้ามาในร่างกายเป็นต้นนะครับ สำหรับยาเนี่ยจะเป็นสิ่งที่ต้องมีการใช้อย่างเหมาะสม เพราะว่ายาเนี่ยนอกจากจะช่วยรักษาโรคแล้วก็ เหมือนดาบสองคมก็คือว่าจะทำให้เกิดอันตรายได้เช่นเดียวกัน เพราะยาไม่ได้ใช้รักษาโรคแต่เพียงอย่างเดียวนะครับ ยาจะมี ฤทธิ์ข้างเคียงหรือว่าฤทธิ์อันไม่พึงประสงค์จากยาก็ได้ ส่วนยาจริงๆแล้วเนี่ยนะครับ โดยส่วนใหญ่ก็จะเป็นพวกสารหรือว่าสารเคมี ที่อาจจะเอามาผ่านการเตรียมในรูปแบบต่างๆ แล้วก็นำไปใช้ประโยชน์ได้ โดยง่ายนะครับ แล้วก็อาจจะเตรียมเป็นพวก ที่เราเห็นในท้องตลาดก็คือพวกยาเม็ดนะครับ หรือเป็นแบบน้ำเป็นไซรัปที่เป็นหวานๆที่เอามารับประทานได้ง่ายขึ้นนะครับ ซึ่งยาเมื่อทานเข้าไปแล้วก็จะแตกต่างจากอาหารก็คือว่ายากินเข้าไปเมื่อไหร่ก็จะส่งผล ต่อสิ่งมีชีวิต หรือว่าส่งผลต่อกระบวนการต่างๆ หรือกระบวนการเมตาบอลิซึมต่างๆของร่างกายในทันที สำหรับความหมายของยาตามพรบยานะครับ ตอนนี้เรายังคงใช้พรบยาปี 2510 อยู่ ซึ่งจริงๆแล้วก็ได้มีการเตรียมที่จะเสนอพรบยาฉบับใหม่ขึ้นไปแล้ว แต่ว่าก็ยังอยู่ในขั้นตอนการดำเนินการอยู่นะครับ ถ้าพูดถึงความหมายของยาตามพรบยาปี 2510 เนี่ย ยาก็จะหมายถึงวัตถุที่รับรองไว้ในตำรายาที่รัฐมนตรีประกาศนะครับ ซึ่งยาที่ใช้ในประเทศก็หมายถึงยาที่จะต้องมีการ เซ็นนะครับ หรือมีการอนุญาตให้ใช้เป็นยาในประเทศนั่นเองนะครับ แล้วก็หมายถึงวัตถุที่มุ่งหมายสำหรับในการใช้วินิจฉัยบำบัดรักษาบรรเทาหรือป้องกันโรค หรือความเจ็บป่วยของมนุษย์หรือสัตว์นะครับ แล้วก็รวมถึงวัตถุที่เป็นเภสัชเคมีภัณฑ์ นะครับ หรือเภสัชเคมีภัณฑ์กึ่งสำเร็จรูป หรือเภสัชสมุนไพรพวกนี้ก็จะรวมเป็นยาเช่นเดียวกัน รวมถึงวัตถุที่มุ่งหมายสำหรับให้เกิดผลแก่สุขภาพหรือโครงสร้าง หรือการกระทำหน้าที่ใดๆของร่างกายมนุษย์หรือสัตว์ ครับ ซึ่งนะครับยาเนี่ยเขาจะไม่รวมถึงสิ่งเหล่านี้ก็คือ พวกวัตถุที่มุ่งหมายสำหรับใช้ในการเกษตร หรือว่าการอุตสาหกรรมหรือการอื่นๆนะครับ ที่ไม่ได้ใช้ในการรักษาโรคนั่นเอง หรือตามที่เลขาธิการคณะกรรมการอาหารและยากำหนด แล้วก็ไม่รวมถึงวัตถุที่มุ่งหมายสำหรับใช้เป็นอาหารนะครับ ที่เมื่อกี้อธิบายไปแล้วว่า ยากับอาหารนี่มันต่างกันตรงที่ว่ายา ให้ผลทันทีแต่อาหารไม่ใช่นะครับงั้น เราจะเจอผลิตภัณฑ์ที่อยู่ในท้องตลาดที่มีลักษณะของที่เรียกว่า ผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร พวกนี้ก็ ถึงมีการโฆษณาว่าให้เกิดฤทธิ์นู้นฤทธิ์นี้เราก็ไม่สามารถที่จะเชื่อได้นะครับ เนื่องจากว่ามันไม่ใช่ยานั่นเองนะครับ ก็ต้องดูว่ามีเหตุผลไหมว่าจะใช้ในการรักษาโรคอย่างนั้นจริงได้หรือเปล่านะครับ แล้วก็ไม่รวมถึงพวกที่เป็นเครื่องกีฬา เครื่องมือเครื่องใช้ในการส่งเสริมสุขภาพต่างๆ เครื่องสำอางนะครับ เครื่องสำอางก็จะจัดว่า เป็นอีกพรบหนึ่งนั่น รวมถึงเครื่องมือแพทย์ก็จะมีคำจำกัดความในอีกพรบหนึ่งนะครับ ไม่ถือว่าเป็นยานะครับ แล้วก็วัตถุที่ออกฤทธิ์ต่อจิตประสาทนะครับ ยาเสพติดให้โทษหรือวัตถุอันตราย จริงๆ ตัวนี้ก็ไม่ได้จัดว่าเป็นยาเหมือนกัน ก็จะมีการห้ามนะครับ ในพรบอีกฉบับหนึ่งนะครับ แล้วก็ไม่รวมถึงวัตถุที่มุ่งหมายสำหรับ ที่ใช้ในห้องวิทยาศาสตร์นะครับ ที่ใช้ในการวิจัยหรือวิเคราะห์หรือชันสูตรโรค ที่มิได้กระทำโดยตรงต่อร่างกายมนุษย์หรือสัตว์นะครับ พวกนี้ก็หมายถึงพวกสารเคมีที่ใช้ในการทดลองนั่นเอง มาดูคำศัพท์บางตัวที่สำคัญในพรบยาฉบับนี้นะครับ อย่างคำว่าเภสัชเคมีภัณฑ์นะครับ จะหมายถึงสารอินทรีย์เคมีหรืออนินทรีย์เคมีที่อาจจะเป็นสารเดี่ยวนะครับ แล้วก็เอามาใช้ปรุง แต่งนะครับ หรือเตรียมหรือผสมเป็นยาอีกครั้งหนึ่งนะครับ แล้วก็รวมถึงคำว่าเภสัชเคมีภัณฑ์กึ่งสำเร็จรูป นะครับ พวกนี้ก็จะหมายถึงสารอินทรีย์เคมีหรืออนินทรีย์เคมี เป็นทั้งแบบสารเดี่ยวนะครับ หรืออาจจะเป็นสารผสมก็ได้ที่อยู่ในลักษณะที่พร้อมที่จะ นำมาประกอบ ในการผลิตเป็นยาสำเร็จรูปอีกทีหนึ่งนะครับคำว่ายาสำเร็จรูปก็คือยาที่ เป็นยาที่ใช้ท้องตลาดอย่างเช่นยาเม็ด ยาน้ำนะครับ ยาเหน็บ พวกนี้ อีกคำหนึ่งก็คือคำว่ายาแผนปัจจุบันนะครับ ยาแผนปัจจุบันจะหมายถึง ยาที่มุ่งหมายสำหรับ ใช้ในการประกอบวิชาชีพเวชกรรม การประกอบโรคศิลปะแผนปัจจุบัน หรือการบำบัดโรคสัตว์นะครับ พูดให้ฟังง่ายๆ คือว่า ยาที่อยู่ในร้านขายยาหรือในคลินิกแพทย์ในปัจจุบันเนี่ย ก็คือยาแผนปัจจุบันเกือบทั้งหมด นะครับ ที่มีการผ่านการผลิตออกมาในรูปแบบที่ใช้งานได้แล้วก็คือพวกยาเม็ดยาน้ำอย่างที่บอกไปนะครับ แล้วก็มีคำว่ายาแผนโบราณ คำว่ายาแผนโบราณเนี่ยจะหมายถึง ยาที่ มุ่งหมายสำหรับใช้ในการประกอบวิชาชีพเวชกรรมการประกอบโรคศิลปะแผนโบราณนะครับเดี๋ยวตอนนี้ยังใช้คำว่าประกอบโรคศิลปะแผนโบราณอยู่นะครับ หรือการบำบัดโรคสัตว์ที่อยู่ในตำรายาแผนโบราณที่รัฐมนตรีประกาศเป็นยาแผนโบราณ หรือยาที่ได้รับอนุญาตให้ขึ้นทะเบียนเป็นตำรับยาแผนโบราณ ตรงนี้ก็ จะหมายถึงยาพวก ที่ทำจากสมุนไพร นะครับ แล้วก็เป็นยาที่มีการใช้สืบต่อกันมา หรือมีการบันทึกไว้ในตำรายาโบราณนั่นเอง ก็เดี๋ยวนี้น่าจะเปลี่ยนเป็นคำว่ายาแผนไทยในพรบ ยาในฉบับต่อไปนะครับ คำว่ายาอันตรายนะครับ ก็ จะเป็นยาส่วนใหญ่ที่มีอยู่ในท้องตลาดนะครับ ยาอันตรายเนี่ยเวลาที่เรา ไปสังเกตดูในฉลากยาทั่วๆไปหรือตามขวดยาหรือแผงยานะครับ สังเกตดูจะมีเครื่องหมายสีแดงๆ โดยส่วนใหญ่จะเขียน จะเป็นเครื่องหมายที่ติดอยู่ในผลิตภัณฑ์ยาอยู่แล้วเกือบทุกชนิดที่มีอยู่ในโดยเฉพาะในร้านขายยานะครับ ก็จะเขียนว่ายาอันตรายในเครื่องหมาย สี่เหลี่ยมสีแดงนั่นเองนะครับ แล้วก็ยาควบคุมพิเศษจะหมายถึงยาแผนปัจจุบันหรือยาแผนโบราณที่รัฐมนตรีประกาศว่าเป็นยาควบคุมพิเศษนะครับ ข้อแตกต่างของยาควบคุมพิเศษกับยาอันตรายคือยาควบคุมพิเศษเนี่ย จะ มี มีการจำกัดการใช้มากกว่ายาอันตราย ยาอันตรายเนี่ยเราสามารถที่จะไปซื้อหาได้ในร้านขายยา ในขณะที่ยาควบคุมพิเศษ หาซื้อได้เหมือนกัน แต่ว่าจะต้องมีการจำกัดการจำหน่าย นะครับ อย่างเช่นยาพวก กลุ่มโคเดอีนนะครับ พวกนี้ก็จะจัดเป็นยาในกลุ่มที่เป็นยาเสพติดด้วย แล้วก็เป็นยา ที่ยังคงให้ฤทธิ์ในการรักษาการไออยู่นะครับ แต่ว่าเนื่องจากมันมีฤทธิ์เป็นยาเสพติด ก็ถูกจัดไว้ในยากลุ่มที่ควบคุมพิเศษนะครับ แต่ยังมีประโยชน์ในทางการแพทย์อยู่นะครับ คำว่ายาที่ใช้ภายนอกหรือยาใช้ภายนอกนะครับ จะหมายถึง ยาแผนปัจจุบันหรือยาแผนโบราณที่มุ่งหมายสำหรับใช้ภายนอกนะครับ ทั้งนี้ไม่รวมถึงยาที่ใช้เฉพาะที่นะครับ ยาใช้ภายนอกโดยส่วนใหญ่ เราจะหมายถึงยาที่ใช้ทานั่นเอง ยาที่ใช้ทาตามผิวหนังนะครับ ก็อย่างเช่นพวกครีมลดอาการแพ้ พวกสเตียรอยด์ครีมต่างๆ หรือว่ายา ที่ทาสำหรับฆ่าเชื้อรา ก็จัดเป็นยาใช้ภายนอกเช่นเดียวกันนะครับ ส่วนคำว่ายาใช้เฉพาะที่นะครับ เนื่องจากเป็นคำว่าใช้เฉพาะที่ ก็จะหมายถึงยาแผนปัจจุบันหรือยาแผนโบราณที่มุ่งหมายใช้เฉพาะกับ เฉพาะที่กับที่หู ตา จมูก ปาก ทวารหนัก ช่องคลอด หรือว่าท่อปัสสาวะนะครับ ก็หมายถึงใช้กับอวัยวะที่เรากำหนดไว้ในแต่ละผลิตภัณฑ์ยา สำหรับอีกคำหนึ่งนะครับ ก็คือคำว่ายาสามัญประจำบ้าน คำว่ายาสามัญประจำบ้านนะครับ ก็จะมีความอันตรายน้อยลงมาหรือมีความปลอดภัยมากที่สุดในกลุ่มของยาที่เราใช้กันในปัจจุบันนี้นะครับ ซึ่งถ้าพูดตามพรบเขาจะเขียนว่า หมายความว่ายาแผนปัจจุบันหรือยาแผนโบราณที่รัฐมนตรีประกาศเป็นยาสามัญประจำบ้านนะครับ แต่ถ้าพูดให้เข้าใจก็คือว่า ยาที่เป็นยาสามัญประจำบ้านเนี่ยหมายถึงทุกคนสามารถที่จะมีติดไว้ที่บ้านได้ ใส่ไว้ในตู้ยาที่บ้านได้ ก็เป็นยาที่ไม่อันตรายมากนัก แล้วก็ คนเราสามารถที่จะเข้าไปซื้อหรือหามาโดยที่ไม่ต้องผ่านใบสั่งแพทย์ นะครับ หรือไม่ต้องปรึกษาเภสัชกรก็สามารถที่จะซื้อเข้ามาได้ อย่างเช่นพวกยา พาราเซตามอลนะครับ เป็นยาแก้ปวด ถือว่าเป็นยาสามัญประจำบ้านตัวหนึ่ง หรือว่ายาแก้แพ้ในกลุ่ม ยาที่ชื่อว่าคลอเฟนิรามีนหรือ CPM พวกนี้ก็จัดเป็นยาสามัญประจำบ้านเหมือนกันนะครับ ส่วนคำว่ายาบรรจุเสร็จ จะหมายถึงยาแผนปัจจุบันหรือยาแผนโบราณที่ได้ผลิตขึ้น เสร็จในรูปต่างๆทางเภสัชกรรม ซึ่งบรรจุในภาชนะหีบห่อที่ปิดหรือผนึกไว้ และมีฉลากครบถ้วนตามพรบนี้ เรามาอธิบายให้ฟังง่ายๆก็คือว่าคำว่ายาบรรจุเสร็จจะหมายถึง ยาที่ เขาแพ็ค หรือว่าเขาจัดเป็นในภาชนะที่สามารถที่จะให้ใช้ได้ในปริมาณไม่มากนัก นะครับลองสังเกตยาในกลุ่มพวก ยาแก้หวัด นะครับ อย่างยี่ห้อทิฟฟี่หรือดีคอนเจนพวกนี้เนี่ย จะจัดว่าเป็นยาบรรจุเสร็จเพราะว่าถ้าเราไปซื้อเราสังเกตว่า จะมีขนาดแผงเนี่ยบรรจุแค่เพียง4เม็ดนะครับพวกนี้ก็สามารถที่จะซื้อหามาใช้ได้ง่ายหรือว่า ยาพวกยาอมที่ผสมตัวยา ฆ่าเชื้ออ่อนๆนะอย่างพวกสเตรปซิลพวกนี้ก็จัดว่าเป็นยาบรรจุเสร็จเช่นเดียวกันนะครับ อีกคำหนึ่งก็คือคำว่ายาสมุนไพรนะครับยาสมุนไพรเนี่ยในพรบนี้จะหมายถึงยาที่ได้จากพฤกษชาติสัตว์หรือแร่ซึ่งมิได้ผสมปรุงหรือแปรสภาพเพราะฉะนั้นคำว่ายาสมุนไพรในพรบยาปี 2510 เนี่ยก็จะหมายถึงสมุนไพรที่ เราอาจจะเอาไปตัดใบมาหรือลำต้นมาหรือเอารากมันมาแล้วก็ไปทำให้แห้งแค่นี้เราก็จะเรียกว่าเป็นยาสมุนไพรแล้วนะครับ